เอาครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากทุกแพลตฟอร์ม และก็ทุกช่องทางนะครับที่มีชื่อว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับ เรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับแล้วก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนานะครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับผมอย่างที่พี่น้องป้องปายได้เห็นกันนะครับผมนี่เนาะ สำหรับรถกระบะนะครับสี่ประตูครับพี่น้องครับนี่ตอนนี้โอ้ยนอกจากรถงามแล้วก็ยังสามารถที่บรรทุกเขานะครับซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวนะครับที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ นั่นก็คือข้าวเหนียวต้นเตี้ยพันธุ์ใหม่ของเรานะครับซึ่งมีชื่อว่าน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดครับพี่น้องครับนี่เนาะน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดของเรานะครับผมนี่เนาะเป็นข้าวที่มีลักษณะ ต้นเตี้ยลำต้นแข็งแรงแล้วก็แตกกอได้ดีที่สำคัญที่สุดเป็นข้าวที่ให้ผลผลิตสูงนะครับผม หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่เลยทีเดียวนะครับผมและก็ที่สำคัญที่สุดนะครับอีกประการหนึ่งก็คือเมื่อนำไปนึ่งแล้วนะครับจะมีลักษณะเหนียวนุ่มนะครับและก็มีกลิ่นหอมนะครับพี่น้องครับนี่เนาะซึ่งจากการที่พ่อแม่พี่น้องนะครับป้องไปได้เห็นกันอยู่นี่บรรยากาศกำลังคึกคักเลยทีเดียวนะครับและก็รถคันนี้นะครับเป็นรถของท่านผู้นำหมู่บ้านนะครับ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของหมู่บ้านนะครับผมของอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะเอาส่วนรายละเอียดต่างๆสิเป็นยังไงเพิ่นคือเดินทางมาประมาณ สองร้อย สามร้อย กิโลเมตรนะครับมาที่แฮปปี้การเกษตรของเฮาเป็นอย่างเพิ่นถึงอยากจะได้ข้าวพันธุ์นี่รายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรนะครับไปพบกับเพิ่นได้เลยครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อกำนันสุภาพ เสนาพล นะครับจากเป็นกำนันตำบลบ้านผืออำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
ครับผม
ครับผมปออ้วนบ้านโพตากอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ
ผมพอรถ ซื้อเหรียญซื้อว่ารถเด้อพี่น้องมาจากอำเภอหนองเรือ ว่าปานนี้
ตอนนี้ผมพอปานีตพลลาได้มาจากอำเภอหนองเรือบ้านพ่อตากันละครับ
ครับผมเอาวันนี้ก็ได้อยากสอบถามนะครับคุณพ่อท่านผู้นำนะครับทั้งสี่ท่านนะครับเนาะว่า เดินทางมาสองร้อยตัวกิโลจากอำเภอหนองเรือนะครับผมมายังแฮปปี้การเกษตรอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามคือเดินทางมาไกลแท้นะครับแล้วก็สำหรับมื้อนี้มาเอาเข่าสายพันธุ์อย่างครับผม
อ๋อเดินทางมา
มา
เอ่อได้ยินกิตติศัพท์ของน่านหาเก้าเบอร์สิบแปด
ครับ
นะครับ มันเอ่อคิดว่ามันสิดีก็ต่ออ่าตำบลบ้านผืออำเภอหนองเรือนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เฮ็ดข้าวหยังก็งาม
อืม อืมครับ
เอาเอาตัวนี้ไปแล้วมันสิบ่เพิ่มผลิตให้พี่น้องเกษตรได้ขยายพันธุ์ต่อไปบ่ครับ
เออที่
ผมว่าคิดว่ามันจะดีแห้งนะ
เออที่ไปที่มาเพียงซี่ปกตินี่พื้นที่เฮาใส่ข้าวพันธุ์หยังครับ
ครับ ใส่พื้นที่นะใส่เขา ไอ้ เขาอีเตีย
เขาอีเตียอีเตียสมัยเก่า
แต่ว่า อีเตียสมัยเก่า
เออเออเออ
นะครับเป็น
อืมอืม
เอ่อ คือคือหาพันธุ์เขายากอยู่
อืม
เพราะว่า เอ่อดั้งเดิมเขาก็ใส่กอเขาหกมันสูงมันล่มแล้วบ่ได้เขา
อืม อ่านั่นคือจุดอ่อนของทางกคหกเนาะ
แม่นครับ
ถึงแม้ว่าจะมีลักษณะเหนียวนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมก็จริง แต่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการล้ม
การล่ม
มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของผลผลิตว่าได้หลายเพราะวันไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันล้มไปเนาะส่วนอีเตี้ยของเฮานี่คืออีเตี้ยสมัยเก่า
ครับบ่ได้หลาย ครับ
ผลผลิตดีอยู่แต่ว่ากินไปแรกๆนี่หอมอยู่
กิน เห็นไปแล้วหอม
เออแต่ว่าเอาไปมามันเริ่มแข็ง
แล้วบัด บัดนี้ไปได้สี่ห้าเดือนไป เริ่มเปลี่ยนสไตล์เป็นข้าว
อืม
ปั้นบ่ติด
เออเริ่มแข็งเริ่มบ่หอมแล้วแต่ว่าบัดนี้ก็เลยอยากได้น่านหาเก้าเบอร์สิบแปด
เออปั้นบ่ติด ครับ ครับไป
โดยโดยเบิ่งจากช่องแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนี่ละบัดว่าเออ
ครับ ครับน่าจะแซ่บน่าจะแซ่บแล้วก็ถูกใจครับ
เออ เออเออ
ผู้สูงวัยอยู่ทางบ้านที่กินข้าวแซ่บๆเนี่ยก่อนืสิเดินทางกลับบ้านเก่า
อืม อืม อ ม อืมครับครับเนาะเอาบัดนี้ก็เลยเบิ่งว่าที่ไปที่มาต่างๆเนาะเอาบัดนี้ก็เลยอยากให้ทุกๆท่านนะครับกับพ่อพี่น้องป้องไปได้มาเบิ่งน้ำกันนี่ครับผมนี่
อ่านะครับมาเบิ่งพันเขาเนาะพันเขาเพิ่นคัดไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
นี่ครับผมพี่น้องเนี่ยเอาเดี๋ยวเศร้าสองมือท่านกำนันเศร้าให้พี่น้องป้องไปได้เบิ่งกัน
เนี่ยครับงามแฮง ครับครับครับ เบิ่งเด้อรูปเปียเม็ดเขาเพิ่นคัดคัด้กองไว้แล้วบ่มี
เออโอ ยเบิ่งครับพี่น้องครับนี่
อันนี้คัดแล้วนี่
เม็ด
แดงองค์ตรงเลยครับผมนี่
บ่มีในหญ้าบ่มีหยังเพิ่นเป่าออกให้เรียบร้อย
เออ
เพราะว่าพันธุ์นี้อยู่เทิงรถแล้ว
ครับเอาขึ้นรถหมดแล้ว
เออ
ครับ
นะครับสามสิบสองกระสอบ
เออ นี่
พี่น้อง
ก็เลยเปิดให้พี่น้องป้องไปได้เบิ่งกัน
นะครับเปิด
พี่น้องจะได้เห็น
นะครับ
ให้เบิ่ง
สายพันธุ์ปีต่อไป
อ่านะครับ
อืม
อืม
พี่น้องอยากได้ก็มา
เออ
มาเอาเด้อบ่มาเอาให้อีกเด้ออยากปีต่อไปจังสิไปแฮปปี้การเกษตรอยู่ตำบลบ้านผือเฮาเด้อ
เออ เออเออ เออเออเออ
สาขาที่เจ็ดที่แปดของเพิ่นนั่นล่ะ
เออ อีกเล็กน้อยกะพอตะได้พันเข้าไปนะครับอ่าพ่อแม่พี่น้องทางอำเภอหนองเรือนะครับเพิ่นกสิเวทหน้าแปลงใหญ่ได้นี่
ครับ
ทั้งเบิดมื้อนี้จักกระสอบครับนี่
สามสิบ
สามสิบสามสิบสาม
สามสิบสามกระสอบครับพี่น้องครับนี่เนาะบัดนี้หลังจากก็สิเอาไปลงแปลงนะครับเพื่อสิเอาไปให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันนะครับแล้วก็สิเป็นหน้าแปลงใหญ่โดยแฮปปี้การเกษตรก็สิไปตรวจสอบสิไปเบิ่งคุณภาพนะครับ
ครับ ครับ
ของการเฮ็ดเนาะขั้นตอนวิธีการของการผลิตข้าวที่มีชื่อว่าน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับสิเฮ็ดจังไหนวิธีการนะครับเบื้องต้นเนี่ยให้เขางามซะก่อนประการที่สองนี่ให้ได้ผลผลิตที่สูงแล้วก็ให้ได้คุณภาพในลักษณะแบบนี้นะครับเอาจังไดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับกันแล้วกันนะครับผมเอานั่นครับพี่น้องครับนั่นคือที่ไปที่มานะครับของทางผู้นำหมู่บ้านนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เนาะจากอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับที่เพิ่นมีโอกาสนะครับมาเยี่ยมแฮปปี้การเกษตรมาเยี่ยมยามนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานนะครับแล้วก็มอบพันธุ์ข้าวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับทั้งหมดสามสิบสามกระสอบด้วยกันนะครับไปลงในพื้นที่สำหรับหน้าปีของพี่น้องปองไปนะครับเอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องนะครับหลังจากที่มามือนี้ เห็นกันแต่ในโทรศัพท์มือถือเนาะ เห็นตาเบิงช่องแฮปปี้การเกษตรแชนแนล อันที่จริงนี่เบิงมาปีสองปีแล้วติดตามกันมาโดดแล้วแล้วก็มีโอกาสได้มาพ้อกันเทีย สำหรับมื้อนี้มีโอกาสได้มาพบมาพ้อกัน ประการแรกมาหูจักกันประการที่สองมาได้มาได้กินข้าวง่ายน้ำกันครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ แล้วก็ประการหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือว่า ผ้าปีผ้าน้องนะครับผ้าผู้รักผู้ใหญ่เฮาไปเบิงทีหน้าของ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับที่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องแน่นะครับผมก่อนเฮาสิไปเบิงเครื่อง ในการคัดเมล็ดนะครับเนาะเอาครับผมเอาฝากนะครับผมฝาก
เออมื้อนี้ก็ได้เดินทางมา แฮปปี้การเกษตรอยู่ตำบลนาคา
มะค่า
มะคาครับมองน้ำท่วมที่พี่น้องเห็นใน YouTube ในเฟซในไลน์นั่นล่ะ
ครับ
ก็มาเพิ่นก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
ครับ
บ่แม่นมาป้นเพิ่นเด้อมาซื้อ มาซื้อพันธุ์เขา ดีๆไปให้พี่ให้น้องเพิ่นก็ให้การต้อนรับครับสู่เลี้ยงดูยังบ่ได้ปู่ตาเสือเนาะ
เออเออ
ครับอันนั้นเอาไว้ที่หลังเพราะว่าเขาเพิ่นก็
รอบต่อไป เออ
หนึ่งเขาพันน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดให้กิน
ครับ
หอมหอมพี่น้องเลย ว่ามันย่องเพิ่นเนี่ยเขาหอมเขานุ่มเขาอ่อนเม็ดดีเม็ดงาม ตามคำเล่าลือเพราะว่าเห็นในเพจในไลน์ก็เลยติดต่อกัน
ครับ ครับ ครับ
มาก็ต้องขอขอบพระคุณพื้นที่เพราะว่าผู้ว่าเห็นหน้าเห็นตาเห็นก็อยู่ในเพจในไลน์ใน YouTube บัดมาก็ดีดีใจดี
อืมครับ
การเกินคาดเนาะพี่น้องก็ทีมงานอยู่
เออ เออ
เป็นพนักงานอยู่ในนี่ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีก็ต้องขอขอบพระคุณก็ที่โอกาสหน้าก็จะได้มาพบมาพ้อกันอีกต่อไป
ครับผม
มื้อนี้มีหยังสิพาให้ไปเบิ่งอีก
บาเนบาเนเขาจะเบิ่งวิธีการขั้นตอนวิธีการนะครับในการคัดเมล็ดของเรานะครับว่าสิเป็นยังไงเนาะเอาเอาไปเบิ่งกันเลยครับผมทั้งคุณครับ
ครับ ครับเอาวันนี้ไปเบิ่งเพิ่นคัดพัน
เอานี่ครับพี่น้องครับนี่สำหรับตอนนี้นะครับผมนี่เนาะ อ่าพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับผมท่านผู้นำหมู่บ้าน จาก อำเภอหนองเรือ
เออหนองเรือ
จังหวัดขอนแก่นนะครับเพิ่นกำลัง มาเบิ่งนะครับวิธีการนะครับในการคัดเมล็ดนะครับสำหรับมื้อนี้บ่แม่นน่านหาเก้าเบอร์สิบแปดนะครับพี่น้องครับ เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูดอครับผมเป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูดอครับผมเนาะ ก็เลยให้พี่น้องป้องไปนะครับในเบิ่งกันนะครับผม
เหนียว ข้าวเหนียว
ว่าเป็นที่ครับผม
เคี่ยวงูแต่ว่าเป็นข้าวดอ
เออ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผม
วิธีการคัด
เอ่ออีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ของแฮปปี้การเกษตรนะครับผมก็เลยให้พี่น้องนะครับได้เบิ่งกันนะครับผม ในการมาศึกษาดูงานในครั้งนี้ครับ เอาครับพี่น้องครับขณะที่ท่านผู้นำหมู่บ้านต่างๆนะครับผมจากอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นเพิ่นกำลังเบิ่งนะครับผมขั้นตอนวิธีการนะครับในการคัดเมล็ดข้าวคุณภาพนะครับของเฮาเนาะเอาฝากพี่ฝากน้องท้ายสุดกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใด อยากที่จะได้ข้าวสายพันธุ์นี้ครับมีชื่อว่าน่าน ห้าสิบเก้า เบอร์ สิบแปด นะครับซึ่งตอนนี้ออกไปมือละร้อยสองร้อยกระสอบเลยทีเดียวนะครับสำหรับข้าวเหนียวนาปีสายพันธุ์ใหม่ของเรานะครับผมนี่เนาะ ซึ่งมีลักษณะต้นเตี้ยลำต้นแข็งแรงแตกกอได้ดีและก็ผลผลิตสูงที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือมีลักษณะเหนียวนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับผมเอาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผมมีจำนวนจำกัดนะครับ สามหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้าครับ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับเอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผมเอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมนุ่งขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานพร้อมลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับ มาดูกันชัดๆครับผมนี่น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดครับผมนี่ครับผม